สวัสดีเจ้าชายและแม่มดทุกๆท่าน วันนี้ Blind Channel ขอเสนอ Release That Witch ปล่อยแม่มดคนนั้นซะ บทที่ 51 ราชินี แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องผ่านหน้าต่างทรงสูงแคบที่ระเบียงเข้ามาประทับทั่ว ผิวพื้นสะท้อนลายเส้นสีแดงหม่นลงบนกำแพง ที่ที่สามารถมองเห็นพระอาทิตย์ตกยามเย็นได้ในอาณาจักรนี้มีอยู่ไม่กี่แห่ง และท่าเรือเคลียร์วอเตอร์ก็เป็นหนึ่งในนนหิมะและลมหนาวในเดือนแห่งปีศาจแทบ ไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อที่นี่เลยนอกจากกองเรือสำเภาดำที่ไม่สามารถออกทะเลได้ แล้วเมืองทั้งเมืองก็ยังคงวุ่นวายดังเช่นปกติ กาเซียวิมเบิลดันผู้ปกครองเมืองท่าแห่งนี้กำลังนั่งอยู่หน้าโต๊ะใต้หน้าต่าง อ่านจดหมายในมืออย่างจริงจังแสงอาทิตย์ยามเย็นย้อมผมสีเท้าของเธอจนกลายเป็น สีทองแสงและเงาที่ทำประทับบนใบหน้าขับให้เขาโครงเครื่องหน้าของเธอยิ่งเด่นชัด เพิ่มเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์และความองอาจสง่างาม ฟาเรียนยืนอยู่ข้างๆเธอมาพักใหญ่แล้ว แม้ว่าเธอใช้เวลาในการอ่านจดหมายฉบับนี้นานกว่าเวลาอ่านจดหมายปกติ มากแต่ฟาเรียนก็ยังเลือกที่จะรอเงียบๆเขาไม่อยากเป็นคนทำลายความสงบนี้ ในที่สุดกาเซียก็ถอนใจเบาๆก่อนจะวางจดหมายลง เสด็จพ่อสวรรคตแล้ว ฟาเรียนตะลึงอะไรนะพะยะค่ะ เสด็จพ่อของข้าไอรินวิมเบิลดัน พระราชาแห่งเกรคาสเซอร์สวรรคตแล้ว ไม่บ่อยนักที่เธอจะพูดคำพูดเดิมซ้ำเขาคิดหากเขาถามคำถามนี้ในยามปกติ เธอคงแกล้งทำหูทวนลมว่าแต่เธอไม่ได้ล้อเล่นจริงๆหรือพระราชาสวรรคตแล้ว จริงๆหรือ ฟาเรียนอ้าปากตั้งใจจะพูดปลอบเธอสักสองสามประโยคแต่ถ้อยคำที่ ออกมากลับกลายเป็นคำถามสวรรคตได้อย่างไรพะยะค่ะ โชคดีที่กาเซียไม่สนใจเรื่องนี้เธอเปือนเจ้าหญิงลำดับที่3ของอาณาจักร เป็นผู้ปกครองของท่าเรือเคลียร์วอเตอร์และเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของกองเรือสำเภา ดำถ้อยคำปลอบใจไม่ใช่สิ่งจำเป็นสำหรับเธอในจดหมายบอกว่ากูลอนพี่ชายข้า สังหารเสด็จพ่อจากนั้นก็ถูกองครักษ์จับตัวไปเขาไม่ได้ฆ่าตัวตายหนีความผิดจึงถูก คนสนิทของพระราชาและขุนนางใหญ่คนอื่นๆพิจารณาคดีต่อหน้าสาธารณะและถูก ตัดสินประหารชีวิต ผิดปกติจริงๆฟาเรียนพูดออกมาโดยไม่รู้ตัว ย่อมไม่ปกติแน่กาเซียตอบหน้านิ่งแม้พี่ชายผู้นั้นของข้าจะโง่เง่าไป บ้างแต่ก็ไม่โง่ถึงขนาดจะเดินไปหาความตายเองหากไม่ใช้เพราะถูกคนหลอกล่อล่ะก็ เขาไม่มีทางทำเรื่องเช่นนี้เด็ดขาด มีคนกลั่นแกล้งเขาหรือพะยะค่ะ ถ้าให้ข้าเดาเจ้าหญิงสามหลับตา คงมีคนวางอุบายไว้อย่างดี โดยหลอก เขาว่าจะช่วยให้เขาได้ขึ้นครองราชย์การจะพาคนเข้าไปถึงวังหลวงได้จะต้องมีการ เตรียมการไว้ก่อนแล้วไม่ว่าจะเป็นการกำจัดสับเปลี่ยนหรือติดสินบนแต่นั่นไม่ใช่สิ่ง ที่กูลอนถนัดดีหรือพูดอีกอย่างก็คือเขาขี้เกียจทำเรื่องจุกิจจกพวกนี้คราวนี้ที่เหลือก็ง่าย แล้วคนที่วางอุบายไว้จะต้องเป็นคนที่เขาไว้ใจมากแต่สุดท้ายก็ทรยศเขา ฟาเรียนไม่ได้แสดงความเห็นใดๆอย่างไรเสียทั้งหมดนี้ก็คือการสันนิษฐาน ระหว่างทางจะเป็นอย่างไรไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือผลลัพธ์ต่างหากเขาเชื่อว่าเจ้าหญิง เองก็คิดอย่างนั้น แล้วก็จริงดังคาดกาเซียลืมตาพูดต่อว่ารอบตัวพี่ใหญ่มีคนประเภทนี้อยู่ มากคนที่มีแต่กำลังวังชาแต่ไร้สมองน่าจะถูกคนหลอกจนหัวหมุนก็เป็นเรื่องปกติ เพียงแต่ว่าพอพูดถึงตรงนี้น้ำเสียงเธอก็เจอแววเดือดดาลเล็กน้อยพี่รองของข้าก็ โหดเหี้ยมเกินไปจริงๆฟาบาททรงหมายความว่าเป็นฝีมือของเจ้าชายทอฟิกวิมเบิลดันหรือพ่า ยะค่ะ นอกจากเขาแล้วจะมีใครรู้จักกูลอนดีขนาดนี้แล้วหลังจากเกิดเรื่องนี้แล้ว ใครได้ประโยชน์ที่สุดกาเซียใช้นัวเคาะโต๊ะโดยไม่รู้ตัว แม้แต่คนตาบอดก็มอง ออกจริงๆเสด็จพ่อก็ลำเอียงไปทางเขาอยู่แล้วเขาไม่เห็นต้องทำถึงขนาดนี้เลย เจ้าหญิงกำลังโมโหฟาเรียนรู้สึกได้และสิ่งที่ทำให้เธอมีอารมณ์แบบนี้ได้ก็มี ไม่มากนักดูท่าแล้วแม้เจ้าหญิงจะบ่นว่าวิมเบิลดันที่3ลำเอียงมาตลอด แต่สุดท้ายก็ ยังไม่อยากให้เสด็จพ่อมีจุดจบแบบนี้อยู่ดี ความรู้สึกนี้ฟาเรียนพอจะเข้าใจได้บ้างไม่มากก็น้อยในตระกูลใหญ่ๆส่วน ใหญ่คนรุ่นหลังมักรู้สึกกับหัวหน้าตระกูลแบบนี้ภูเขาใหญ่ที่อยากจะข้ามผ่าน ทั้ง เคารพและเกลียดชังหากเรื่องนี้เป็นฝีมือของเจ้าชายองค์รองอย่างที่เธอพูดจริงๆอย่างนั้นก็ต้องบอกว่าเขาอำมหิตเหลือเกิน ทว่าเหตุใดเจ้าชายลำดับที่สองจึงทรงทำเช่นนี้พะยะค่ะ เพราะเขากลัวข้ากาเซียสูดหายใจลึกราวกับกำลังควบคุมอารมณ์ ตัวเองเขากลัวสำเภาดำ เมื่อเห็นฟาเรียนไม่พูดอะไรเธอจึงอธิบายต่อทอฟิกมีสายสืบอยู่ที่ท่าเรือ เคลียร์วอเตอร์แต่นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกก็เหมือนกับที่ข้ามีสายสืบอยู่ที่เมืองวาเลนเซีย และเมืองหลวงนั่นละพอรู้ว่าที่นี่มีกองเรือสำเภาดำแล้วเขาก็ย่อมคิดต่อไปได้ว่าข้าจะ ทำอะไรต่อไป เมืองวาเลนเซียไม่มีศักยภาพพอจะสร้างกองกำลังที่จะต่อกรกับสำเภา ดำได้ดังนั้นเขาจึงใช้วิธีที่โง่เง่าที่สุดนั่นคือใช้กูลอนี้เป็นสะพานข้ามไปสู่สิ่งที่เขา ต้องการ ทรงหมายถึงเจ้าชายทรงต้องการกองทัพหรือพะยะค่ะ เขาต้องการราชบัลลังก์กาเซียพูดหลังจากกูลอนตายแล้วเขาก็จะ กลายเป็นผู้สืบทอดราชสมบัติอันดับหนึ่งยิ่งยามนี้เสด็จพ่อสวรรคตด้วยแล้วเขาคง กำลังเดินทางกลับเมืองหลวงอยู่เมื่อได้เป็นวิมเบิลดันที่สี่เขาก็จะสามารถยกย้ายขุนนางและกองทัพได้อย่างอิสระพอพูดถึงตรงนี้เธอก็ส่ายย่อหน้าแตกอย่างที่ข้าบอกกันน่ะ และเขาเป็นโอรสที่เสด็จพ่อทรงรักมากที่สุดเขาไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้เลย เช่นนี้ก็แย่แล้วฟาเรียนพูดอย่างเป็นกังวลหากเจ้าชายลำดับที่สองได้ ขึ้นครองราชย์จริงๆแล้วทรงประกาศยุติราชโองการชิงตำแหน่งรัชทายาทบังคับให้ ฟาบาทกลับเมืองหลวงจะทำอย่างไรพะยะค่ะ กาเซียพูดอย่างดูแคลนเขากระทำการโจ่งแจ้งเกินไป เสด็จพ่อทรงรักเขา ไม่ได้หมายความว่าขุนนางทุกคนจะต้องสนับสนุนเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งพฤติกรรม ลอบปลงประชนนั่นแม้ทอฟิกจะโยนความผิดให้กูลอนแล้วก็ตาม แต่ก็หลอกได้ แค่ประชาชนในอาณาจักรเท่านั้นหากคิดจะกุมอำนาจปกครองอย่างเด็ดขาดคงต้อง ใช้เวลาอีกนาน ดังนั้น เธอมองฟาเรียนข้าคงต้องปรับแผนหน่อย ฟาเรียนคุกเข่าลงข้างหนึ่งทันทีกระหม่อมยินดีรับใช้ฝ่าบาทพะยะค่ะ กาเซียลุกขึ้นยืนเดินไปที่ริมีหน้าต่างแล้วหยุดยืนหันหลังให้ฟาเรียน หลังจากเขาขึ้นเป็นพระราชาแล้วคงจะพุ่งเป้ามาที่ข้าอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ก็คงทำได้ แค่สั่งให้โจอี้โคลดยุคิแดนแดนใต้มากดดันข้าและฝ่ายหลังก็คงปฏิเสธด้วยข้ออ้างว่า พระราชาเพิ่งสวรรคตยังไม่ควรใช้กำลังทหารระหว่างช่วงไว้อาลัยเจ้าจิ้งจอกเท่านั้น ไม่มีวันทำเรื่องเสียเปรียบหรอกอย่างมากก็คงแค่รวบรวมขุนนางมาล้อมขู่อยู่ที่ ชายแดนท่าเรือเคลียร์วอเตอร์เท่านั้นเจ้าหญิงหยุดไปเล็กน้อยแต่ว่านั่นก็จะทำให้ พวกเราวุ่นวายโดยไม่จำเป็น ดังนั้นพวกเราจะเดินเรือวันพรุ่งนี้ เดินเรือหรือพะยะค่ะฝ่าบาทหรือว่าจะทรง เนื่องจากเมืองอีเกิลยังอยู่ในเขตของอาณาจักร ดังนั้นจึงแทบไม่มีการ ป้องกันใดๆแม่น้ำสามโค้งมีสาขาเชื่อมต่อไปถึงเมืองเคลียร์สปริงซึ่งนั่นจะทำให้พวก เราเดินทางไปถึงเมืองอีเกิลได้ด้วยเวลาเพียง1วัน เมื่อจัดการกับโจอี้แล้ว ดินแดน ใต้ทั้งหมดก็จะอยู่ในความควบคุมของข้านี่แหละวิธีการใช้ประโยชน์จากเวลาทีนี้พอเขา ได้เป็นพระราชาแล้วคิดจะบงการดยุคโจอี้เขาก็จะพบว่าดินแดนใต้ทั้งหมดกลายเป็น ของข้าแล้วไม่รู้ว่าจะมีสีหน้าอย่างไร แต่ฝ่าบาทตรัสว่าพระราชาเพิ่งเสด็จสวรรคตหากทำเช่นนี้ แล้วอย่างไรข้าต้องร้องให้หลั่งน้ำตาก่อนหรือกาเซียหันหลังกลับมา พระอาทิตย์ยามเย็นที่สุดขอบทะเลสาดแสงมากระทบร่างเธอทำให้เรือนร่างนั้นดูราวกับถูกคลุมด้วยผ้าโปร่งสีแดงอมม่วงใบหน้าของเธอซ่อนอยู่ใต้เงามืดมีเพียงดวงตาคู่ นั้นที่ยังคงเปล่งประกายน้อยๆและแววตาที่หนักแน่นประดุจหินผาฟาเรียนคิดในใจ ภายในนนอาจมีทั้งความเดือดดาลและความเสียดายทว่าไม่มีความโศกเศร้าแน่นอน ความโศกเศร้าไม่เหมาะกับผู้ปกครอง ไม่พะยะค่ะฝ่าบาทไม่ต้องทำเช่นนั้นเขาพูดอย่างจริงจัง กาเซียพยักหน้าอย่างพอใจไปเถอะเรียกกัปตันเรือทุกคนมาชุมนุมที่นี่ ในเมื่อทอฟิกไม่ยอมรอจนครบ5 ปีข้าก็จะไม่ทำให้เขาผิดหวังหลังจากข้าได้เมืองอี เกิลแล้วดินแดนใต้ทั้งหมดก็จะเป็นอิสระ ไม่ว่าทั้งหมดนี้จะเป็นฝีมือทอฟิกหรือไม่ไม่สำคัญเขาคิด เธอมักหาเส้นทาง ที่เหมาะสมให้กับตัวเองได้ในสถานการณ์ที่ผันผวนปรวนแปรเสมอและเมื่อตัดสินใจ ลงไปแล้วเธอก็จะเดินหน้าไปอย่างองอาจนี่คือเสน่ห์ของเธอและคือเหตุผลที่เขา ตามเธอมาจนถึงที่นี่ น้อมรับพระบัญชาพะยะค่ะฝ่าบาทไม่สิฟาเรียนตอบเสียงเข้มใต้ฝ่า ละออง บทที่52ไฟแห่งใจ 1 โรแลนด์เคาะประตูหลังจากได้ยินเสียงขานตอบของไนติงเกลแล้วจึงผลัก ประตูเข้าไปในห้อง ภายในห้องแขวนม่านหน้าต่างหนาทึบหน้าต่างจะถูกเปิดเฉพาะตอนเช้า หรือเย็นเท่านั้นเวลาอื่นๆจะปิดไว้เพื่อรักษาความอบอุ่นและบังแสง แสงสว่างเพียงแห่งเดียวมาจากเชิงเทียนสองเล่มที่ปลายเตียงเทียนกำลังลุก ไม่อย่างเงียบๆสาดแสงกระทบเข้าของภายในห้องจนเกิดเป็นเงาค่อยกันสองสาย เขาเดินไปที่เตียงมองสาวน้อยที่ยังคงนอนอยู่ท่ามกลางผ้าห่มและหมอน กำมะหยี่นุ่มนิ่มก่อนจะถอนใจออกมาเบา ฮ่าฮ่า แนวป้องกันที่ชายแดนนี้เป็นอย่างไรบ้างเพคะไนติงเกลียยื่นน้ำอุ่นให้เขา ทุกอย่างเรียบร้อยดีโรแลนด์ดื่มน้ำแล้วคืนแก้วให้เธอตั้งแต่วันนั้นมาก็ ไม่เจอสัตว์อสูรฝูงใหญ่อีกสมาชิกกองพลเรือนที่ได้รับบาดเจ็บก็กลับมาประจำตำแหน่งเดิมแล้วทุกคนมีกำลังใจในการสู้รบมากขึ้น แล้วรูโหว่ที่กำแพงเมืองเล่าเพคะ คานใช้ซุงเคลื่อนกระดองพันผสมตัวนั้นไปที่รูโหว่แล้วใช้กว่านักบะโครง ไม้แขวนมันขึ้นไปปิดรูไว้โรแลนด์รู้ว่าไนติงเกนถามเรื่องพวกนี้เพราะต้องการเบน ความสนใจเขาไม่ให้เขากังวลจนเกินไป แต่ว่าตั้งแต่เขาเหยียบเข้ามาในห้องนี้ ความ สนใจทั้งหมดของเขาก็พุ่งไปอยู่ที่ร่างของสาวน้อยที่กำลังหลับสนิทบนเตียงโดยไม่อาจ ควบคุม หากจะบอกว่าพวกเขาได้รับชัยชนะอันน่าภาคภูมิใจจากการต่อสู้กับสัตว์อสูร ครั้งใหญ่เมื่อคราวก่อนแล้วผู้ที่มีความดีความชอบสูงสุดก็คืออันนาหากเธอไม่ได้ใช้ เปลวไฟปิดรูโหว่ของกำแพงไว้ก็ไม่รู้ว่าผลที่ตามมาจะเลวร้ายแค่ไหน ทว่าหลังจากที่เธอหมดสติลงในอ้อมอกเขาแล้วเธอก็ไม่ฟั่นขึ้นมาอีกเลย1 สัปดาห์แล้วสิโรแลนด์พึมพำเบา ฮ่าฮ่า ตามทฤษฎีแล้วหากมนุษย์เราอยู่ในสภาพที่ไม่รู้สึกตัวไม่ได้กินหรือดมเป็น เวลา1 สัปดาห์และไม่ได้มีการให้สสารจากภายนอกเช่นฉีดยา สมรรถภาพ ทางกายก็จะค่อยๆถดถอยลงสมองก็จะค่อยๆตายลงแต่นาไม่มีวี่แววของอาการ ร้ายแรงใดๆอย่างน้อยเธอก็ดูดีขึ้นกว่าตอนที่ทรุดลงในตอนแรกมากแก้มของเธอ เจือสีแดงระเรื่อลมหายใจสม่ำเสมอเมื่อเอามือไปอังหน้าผาก็สัมผัสได้ถึงอุณหภูมิ อย่างคนปกติสัญญาณทุกอย่างบ่งบอกว่าอันนาแข็งแรงดีเพียงแต่เธอไม่ฟั่นสักที หม่อมฉันเองก็เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์เช่นนี้เพคะไนติงเกลที่ยืนอยู่อีกด้าน ส่ายศีรษะ นางใช้พลังวิเศษทั้งหมดไปกับการต่อสู้ครั้งนั้นแต่เวลานี้พลังของนาง กลับมีแนวโน้มที่จะอิ่มตัวหรือแม้กระทั่งสมบูรณ์กว่าในอดีตหากหม่อมฉันคำนวณไม่ ผิดละก็ นางจะบรรลุนิติภาวะตอนเที่ยงคืนของวันนี้เพคะ เจ้าหมายความว่านางจะบรรลุนิติภาวะขณะที่หมดสตินี่นะหรือ ไม่เพคะ นางจะตายขณะที่หมดสติไนติงเกลพูดตรงๆความทรมานจาก การบรรลุนิติภาวะจะต้องเอาชนะด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นเมื่อใดที่ถอดใจพลังวิเศษก็จะทำร้ายร่างกายของแม่มดจนไม่อาจเยียวยาได้ โรแลนด์ลากเก้าอี้มานั่งข้างเตียงแต่ข้าจำได้ว่าเจ้าเคยบอกว่าขณะที่ปีศาจ กัดกินร่างกายนั้นต่อให้ทรมานขนาดไหนสติก็จะยังทำงานอยู่หากไม่อดทนจนผ่าน พ้นไปได้ก็ต้องจบชีวิต เป็นเช่นนั้นจริง หาเพคะในสมาคมก็เคยมีคนคิดผ่านด่านทรหดนี้ด้วยการ ทำให้ตัวเองหมดสติและตอนนั้นก็ไม่ใช้การบรรลุนิติภาวะแต่เป็นเพียงการทรมาน ประจำปีเท่านั้นไนติงเกลลังเลอยู่สักครู่ก่อนจะเล่าต่อนางทำให้ตัวเองสลบไปโดย อาศัยยาที่ได้จากการเล่นแร่แปรธาตุแต่ว่าไม่มีประโยชน์เพราะตอนที่พลังตีกลับ นางก็รู้สึกตัวอยู่ดีมิหนาซ้ายังสูญเสียพลังในการต้านทานด้วยเพคะ ความทรมานที่ว่านี่ไม่ได้ค่อยๆเริ่มทีละน้อยๆหรือ เปล่าเลยเพคะเมื่อถึงเวลาความทรมานจะมาอย่างรุนแรงและฉับพลันราวกับสายฟ้าทว่าจะอยู่นานเพียงใดนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละคนไม่ใช่ว่าพี่น้องของหม่อมฉัน ไม่เข้มแข็งพอเพียงแต่เสียงของเธอเบาลง โรแลนด์เข้าใจความหมายของเธอการถูกลงโทษโดยไม่รู้ระยะเวลาที่กำหนด ก็เป็นความทรมานอีกอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าตัวเองที่นำมานานเท่าไรแล้วและไม่รู้ว่าตัวเอง ยังต้องทนอีกนานเท่าไรเหมือนกับเรือน้อยที่ลอยอยู่กลางทะเลใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วย คลื่นแรงย่อมทำให้คนหมดความอยากที่จะมีชีวิตอยู่อย่างง่ายดาย ท่ามกลางความเงียบนั้นเขารู้สึกได้ว่ามีมือข้างหนังกอดลงบนหัวไหล่เขา ตลอดหลายปีที่เร่ร่อนมานี้หม่อมฉันพบเจอความตายมามากมาย พวกแม่มดถูกปฏิบัติราวกับสัตว์ บ้างก็ถูกแขวนคอบ้างก็ถูกเผาหรือกี่ระทั่งถูกพวกขุนนางค่อยๆทรมานจน ตายเพื่อความสนุกสนานแม่มดที่โชคดีรอดชีวิตมาได้ก็ต้องอยู่ให้ห่างจากผู้คน ปิดกั้น ตัวเองจากโลกภายนอกและภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่รู้อยู่ไหนนั้นก็เป็นเพียงความฝันในใจ ที่ไกลจนเกินเอื้อมเสียงของไนติงเกลฟังดูอ่อนโยนกว่าปกติ แต่กรณีของอันนาไม่ เหมือนกันนอกจากพวกพี่น้องที่สมาคมแล้วหม่อมฉันก็เพิ่งเคยเห็นคนที่เป็นห่วงเป็น ใหญ่แม่มดเช่นนี้เป็นครั้งแรก นางได้เป็นที่ต้องการได้รับความสำคัญได้รับการปฏิบัติ เฉกเช่นคนธรรมดาฝ่าบาทแม้อันนาจะผ่านพ้นการบรรลุนิติภาวะไปไม่ได้แต่นางก็ได้พบภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของนางแล้วเพคะ แต่นี่ไม่ใช่ตอนจบที่เขาต้องการโรแลนด์หลับตานึกถึงตอนที่พบเธอเปือนครั้ง แรก เธอไม่ได้สวมรองเท้าเสื้อผ้าสกปรกขาดวิ่นแม้ถูกขังอยู่ในคุกแต่ใบหน้า กลับไม่ปรากฏความหวาดกลัวแม้แต่น้อยดวงตาทั้งสองใสแจ๋วและนิ่งสงบราวกับผิว ทะเลสาบอันบริสุทธิ์ เธอคือเปลวไฟแต่กลับไม่วูบไหวเหมือนเปลวไฟ เหตุการณ์เหล่านั้นผุดขึ้นมาทีละฉากๆราวกับโคมาวิ่งหนึ่ง ข้าได้สนองความสงสัยใคร่รู้ของท่านแล้วท่านหลอดคราวนี้ข้าฆ่าได้หรือ ยัง หม่อมฉันไม่เคยใช้มันทำร้ายใคร หม่อมฉันเพียงแค่ต้องการอยู่ข้างกายฝ่าบาทก็แค่นั้นเพคะ ปีศาจพวกนั้นเอาชีวิตหม่อมฉันไปไม่ได้หม่อมฉันจะเอาชนะมันเพคะ ทรงละเมอหรือเพคะหม่อมฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น โรแลนด์สะกดกลั้นอารมณ์สะเตือนใจที่เอ่อล้นขึ้นมาเอ่ยขึ้นเสียงเบาว่า ข้า จะอยู่เป็นเพื่อนนางจนยามสุดท้าย หม่อมฉันก็เช่นกันแล้วก็ขอบพระทัยฝ่าบาทมากเพคะ หลังจากกินอาหารเย็นแล้วนาน่าก็มาที่นี่พอได้ยินว่าอันนาจะบรรลุนิติภาวะเธอก็ยืนกรานจะอยู่ที่นี่ด้วยโรแลนด์จึงต้องเตรียมห้องที่ชั้นสองเพิ่มอีกห้อง เพื่อให้ทิกภัยที่มาเป็นเพื่อนเธอได้นอนค้างคืน โรแลนด์และแม่มดอีกสองคนนั่งล้อมอยู่ข้างเตียงรอเวลาเที่ยงคืนอย่าง เงียบ ฮ่าฮ่า ส่วนไนติงเกลและนาน่านั้นพวกเธอก็จะต้องถูกปีศาจกัดกินร่างกายในฤดู หนาวปีนี้เหมือนกัน โชคดีที่วันตื่นรู้ของแต่ละคนไม่ตรงกันมิฉะนั้นหากแม่มด3คน ถูกทดสอบความเป็นความตายในเวลาเดียวกันโรแลนด์คิดว่าเขาคงไม่สามารถสงบสติ อารมณ์อยู่ในห้องได้แน่ เมืองแห่งนี้ไม่มีหอนาฬิกาภายในห้องที่มีเพียงแสงสว่างจากเทียนนี้นอ เวลา เคลื่อนผ่านไปอย่างไม่ชัดเจนลมหนาวพัดกระทบหน้าต่างเสียงเล็กแหลมของลมที่ แทรกตัวเข้ามาผ่านช่องหน้าต่างดังขึ้นเป็นระยะในจังหวะที่โรแลนด์รู้สึกอ่อนล้าเต็มที นั้นไนติงเกลก็พลันร้องขนเริ่มแล้ว มีเพียงเธอเท่านั้นที่มองเห็นพลังที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในตัวอันนากลุ่มเปลว ไฟสีเขียวเริ่มรวมตัวกันหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ จุดศูนย์กลางที่สว่างจ้าแปรเปลี่ยนเป็น ความมืดมิดพลังอันบ้าคลั่งไปกระจุกตัวกันที่ใจกลางราวกับถูกอะไรบางอย่างดึงรั้งไว้ มันดิ้นรนวิ่งพล่านทว่าไร้ประโยชน์ โรแลนด์มองไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงพวกนี้แต่เขาก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติ เปลวไฟที่ปลายเทียนเรมิขยับไหวทั้งๆที่ภายในห้องไม่มีลมแสงที่เปล่ง ออกมาจากเปลวไฟเริ่มมืดลงเรื่อยๆราวกับกำลังถูกกลืนกินโดยเงามืดจากนั้นสีของ ไฟก็เริ่มเปลี่ยนไปเปลวไฟสีส้มแดงกลายเป็นเปลวไฟสีเขียวเข้ม เขามองดูอันนาทีนอนอยู่บนเตียงเธอยังคงหลับสนิทบนใบหน้าไม่ปรากฏ ความเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นราวกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเธอ เปลวเทียนในเวลานี้ราวกับเลื่อนหายไปหมดแล้วไม่ใช่เพราะเปลวไฟดับ แต่เพราะสีเขียวกำลังกลืนส่วนที่เป็นสีส้มแดงทีละนิดๆจนกระทั่งแสงสว่างหายไปจน หมดสิ้นทุกคนตกอยู่ในความมืดมิด ทว่าเพียงไม่กี่อึดใจแสงสว่างก็กลับมาอีกครั้งทว่าครั้งนี้เปลวไฟบนเชิง เทียนกลายเป็นสีเขียวบริสุทธิ์คนทั้งสามถูกปกคลุมด้วยแสงสีเขียวต่างฝ่ายต่างมอง หน้ากันไม่รู้จะทำอย่างไรไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เวลานี้เอง เสียงร้องครางของอันนาก็ดึงสายตาของคนทั้งสามกลับมาอีกครั้ง เธอลืมตาขึ้นช้า ฮ่าฮ่า อันนาโรแลนด์ตะลึงเธอฟั่นแล้วหรือ สาวน้อยกระพริบตาส่งยิ้มให้เจ้าชายจากนั้นจึงยื่นมือขวาออกไปแบมือออก แล้วเลื่อนไปตรงหน้าเขา เปลวไฟสีเขียวกลุ่มหนึ่งผุดขึ้นมาจากฝ่ามือเธอมันกำลังลุกไม่อย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ไม่รู้เพราะอะไรแต่โรแลนด์รู้สึกว่าตัวเองเข้าใจความคิดของอีกฝ่ายเขาลังเล เล็กน้อยก่อนจะยื่นนิ้วไปสัมผัสเปลวไฟนั้นอย่างช้าๆเขาไม่รู้สึกถึงความรู้อีน้อยอย่างที่ คิดจะมีก็เพียงความอ่อนโยนและอบอุ่นราวกับน้ำอุ่นที่อบอุ้มเขาอยู่ 1. โคมจีนชนิดหนึ่งภายในโคมมีเพลาซึ่งแปะกระดาษรูปต่างๆเมื่อจุด เทียนข้างในแสงสว่างจากเทียนจะสะท้อนเงากระดาษบนผนังโคมขณะเดียวกัน กระแสอากาศจากความรู้อนก็จะดันให้เพลาหมุนทำให้มองเห็นกระดาษที่อยู่ภายใน โคมเคลื่อนที่ไม่หยุด